สวัสดีครับผมสุธาบุญงามนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองดินแดงตำบลเมืองน้อยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ ของบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ใช้ในการเกษตรนะครับ โสมแดงครับโสมแดงบวกอะมิโน อาหารพืชจุลินทรีย์ชีวภาพสกัด 100% ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับผม ใช้แล้วไม่มีผิดหวังนะครับผม โอเคครับ